ที่ปัจจุบันกำลังเข้าไปสู่โหมดทางคดีว่ามีการฮั้วเพื่อเลือกสวมาหรือไม่มันมีต้นทุนที่ประชาชนทั้งประเทศต้องแบกรับและต้นทุนนั้นมากชนิดที่คุณเห็นแล้วต้องตกใจครับ
โอ้มีการเตรียมมีการฮั้วกันหรือไม่เนี่ยสังคมน่าจะพิสูจน์ไปแล้วแหละแต่วิธีการฮั้วหรือเอาโพยเข้าไปเนี่ยที่จดไปเนี่ยมันเป็นความผิดหรือไม่เนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นการพิสูจน์อยู่
พิสูจน์จากนี่ตอนนี้หมายเรียก55
ครับ
สว มาชี้แจง ข้อกล่าวหาครับ
ไปแล้วนะนี่ครบวันนี้วัน
ตอนนี้ทุกคนทยอยกันไปแล้ว
ไปแล้วนะ
พี่วีตั้งแต่วันที่ 19 20 21 พอละ
19 20 21 นะ น่าจะครบทุกคนแล้วนะถึงวันนี้แล้วเนี่ย
10 คนที่เกี่ยวพันแล้วก็พรรคการเมืองอีกชุดหนึ่ง10 คนนี้ก็จะไปชี้แจงข้อกล่าวหาตอนนี้เราเห็นเรื่องหนึ่งสวบางคนที่เดินไปชี้แจงข้อกล่าวหาที่กกต.
ครับ
มุด
หมดไหม
บางคนปิดบังตัวเอง
แล้วบางคนพูดภาษาฝรั่งเศสภาษาจีนทำไม
<laughs> ไม่รู้
คือไม่เข้าใจกันเลยนะ
ผมเป็นผู้รู้อะ
คือไม่เข้าใจกันเลยคือไม่อยากสัมภาษณ์ก็ไม่ต้องสัมภาษณ์ก็ได้นะ ผมว่าต่อไปแกพูดภาษาเขมรแน่นอน
ใน แน่นอน <laughs> ในขณะเดียวกัน อีกเกมหนึ่งสวก็เล่นเกมกลับนี่พี่วีดูนี่
โอ้นี่นะ
สว
ไปฟ้องนะ
ฟ้องส่งหนังสือถึงสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมีชอบส่งวันที่ 16 พฤษภาเวลา 8:45 น.
จำตัวเลขนะ
นะ
8:45 นะ 8:45 นะ
8:45 หนังสือนี้ขอให้ปปช.มีคำสั่ง ให้พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ครับ
หยุดปฏิบัติหน้าที่ในการสืบสวนสอบสวนคดีเกี่ยวกับวุฒิสมาชิก
พร้อมออกคณะกรรมการอนุกรรมการไอ้อรหันต์ทั้งเจ็ดอ่ะ
และให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินคดีกับคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนส่วนกลางคณะที่ 26 ของกกต.และให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
เจ็ดอรหันต์นั่นแหละ
หนังสือนี้ลงวันที่ 16 พฤษภา
16 พฤษภาฮะ หนัง
มีแนบรายชื่อด้วย
วันนี้เซ็น16ตรงนี้โอ้ส่งเร็วนะ
คิดปุ๊บทำปั๊บเลย
คิดปุ๊บทำปั๊บลงชื่อปั๊บไปเลย
ยื่นเลย
22 คนนะ
22 คน
โอ้ดี
แสดงว่าสวมีฤทธิ์ครับ
ครับ
สว เป็นหนึ่งในพลานุภาพในองค์กรในการเลือกองค์กรอิสระไปทำหน้าที่
โอ้โหนี่ใหญ่มากนะ
ใช่
เสาหลัก3เสาหลักประชาธิปไตยเนี่ยนะเรารู้อยู่ฝ่ายบริหารตอนนี้คือคณะรัฐมนตรีรัฐบาลต่างๆนายกแพทองธารชินวัตร
ครับ
กำกับดูแลหลัก
ถูก
นิติบัญญัตินะฮะมีทั้งสภาสูงและสภาล่างแต่ก็เรียกว่าสภารัฐสภา
นี่ ใช่
นะฮะ
ทำหน้าที่ออกกฎหมาย และมีอำนาจอีกอำนาจหนึ่ง
กลั่นกรอง
กลั่นกรองและเป็นผู้เลือกกรรมการในองค์กรอิสระ
มีส่วนในการเลือกคัดเลือกองค์กรอิสระเพราะอีกขาหนึ่งของเสาหลักประชาธิปไตยคือตุลาการ แต่ว่าการได้มาของตุลาการนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยเกี่ยวข้องกับท่านสวผู้ทรงเกียรติทั้งหลาย
องค์กรอิสระตอนนี้เป็นเสาค้ำยันหลักในการบริหารจัดการประเทศและบริบททางการเมืองครับ
ครับ ตัวชี้นำนะ
ผมเป็นตัวชี้นำหลักเลย
ตัวกำหนดเกมด้วยนะ
ใช่
ถึงแม้ว่าโดยหน้าที่ขององค์กรอิสระอย่างปปช. กกต.ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีความอิสระและก็ไม่เกี่ยวกันโดยนัยยะเนี่ยแต่การกำหนดทิศทางหรือว่าคำตัดสินต่างๆเนี่ยล้วนส่งผลต่อทิศทางการเมืองทั้งสิ้น
ทางสิ้นครับ
ถามว่าการได้มาถึงสว200 คนถึงตอนนี้กำลังพิสูจน์ว่าการฮั้วนั้นมีความผิดทางกฎหมายหรือไม่เนี่ย ต้นทุนของมันมีฮะ
นี่คือ ตามพระราชกฤษฎีกาไปสืบค้นออกมาแหล่งที่มาของงบสวเนี่ย
สามส่วนนี้นะ
สวชุดที่13ชุดเนี้ย
ครับ
ใช้งบประมาณสูงกว่าสวที่แต่งตั้ง
ครับ
โดยรัฐบาลที่แล้ว
แต่งตั้งเหรอ
ยุคคสช. 250 คน ใช้งบมากกว่าอีกครับ
มากกว่าเยอะไหม
มากกว่า213ล้านบาท
<laughs> ที่ได้มา
งบสวในปีนี้ 1,516 ล้านบาท มากกว่าชุดเดิม 213.3 ล้าน
ไอเนี้ย 200 คนนะอันนี้ก็250 คน
ใช่
เพิ่มขึ้น
16.3%
16% แรง
งบก้อนนี้ไม่ได้มาโดยงบปกตินะงบปกติที่กวาดมาได้ตั้งงบมาได้ในปี67เนี่ย
งบปกติเนี่ยมาจาก3แหล่งนะ งบประมาณรายจ่ายประจำปี667เพราะตอนนั้นเขาเลือกสุดท้ายเวทีสุดท้ายที่เมืองทองนี่คือ26
ใช่
มิถุนายนใช่ไหม
ใช่
67เนี่ย198 ล้าน
ไปเอางบกลางมาเติมอีก
227 ล้าน
227 ล้าน
นอกระบบนอกงบประมาณอีกเหรอ
ไปเอาเงินนอกงบเข้ามาอีก90กว่าล้านครับ
โอ้นี่
คุณดูสิมันถึงเป็นงบที่มาใช้ครับผมมาเปรียบเทียบงบปี67กับชุดที่แล้ว
ครับ
พี่วีดูนะ งบแต่งตั้ง 1,303 ล้านบาท
แต่งตั้งนะ
แต่งตั้ง
ตอนแต่งตั้ง250 คนนะ
สวทั้งหมด250คน รายจ่ายต่อหัวต่อรายต่อปี
จนอยู่ครบเทอมเหรอ
ใช่
5 ปีนะ
5 ล้าน5 ล้าน 2 5 ล้าน
5 ล้านต่อคนนะ
2 ต่อคน
5 ล้านต่อคน5 ล้าน2 แสนต่อคนนะ
สวเลือกกันเองใช้งบประมาณทั้งหมด ต่อปี 1,516 ล้านบาทเศษ
งบประมาณรายจ่ายต่อหัวต่อคนเนี่ย7,500,000 บาท
พี่วี
ในครบเทอม
ลบจาก 5.2 เท่ากับ
2 ล้าน
2 ล้านนะ
2 ล้าน 3ต่างกัน2
2 ล้าน 3
ล้าน 3ต่อคนนะ
พี่วีเห็นไหมนะ
ครับ
งบเฉพาะตัวก้อนมากขึ้น213 ล้าน
เพิ่มขึ้นจากปี 62 เนี่ย 45% เนี่ยสอง
งบเฉพาะคน เพิ่มขึ้น 45% ครับ
งบรวมเนี่ยนะเพิ่มขึ้น 16 ต่อคนเนี่ยเพิ่มขึ้น 45%
คุณเห็นภาพไหมเพราะค่าใช้จ่ายสวเหล่านี้ประชาชนต้องแบกจ่ายครับ
เพราะนี่นะ ครับ
การได้มาซึ่งสวที่มาทำหน้าที่ออกกฎหมายเลือกองค์กรอิสระเสนอแนะให้กับรัฐบาลน่ะมันสำคัญเพราะประชาชนแบกรับอยู่ครับ
มาดูเงินเดือน
ดูหมวดเงินเดือน
ผลตอบแทนดีกว่าเรียกผลตอบแทน
อันนี้ผลตอบแทนสวนะ เลือกกันไป200เขามาแยกกันเป็นประธาน
ประธานวุฒิก็คือปัจจุบันคือท่านมงคล
สุรสัจจะ
สุรสัจจะ
มีเงินเดือนเดือนหนึ่ง
100,000 100,000 100,920
1,119,920 บาท ถ้าปีหนึ่งคุณมงคลก็จะรับหมายถึงประธานวุฒิสภานะ
ครับ ครับ
1,439,000 บาท1 ปี
ครับ
แต่ถ้า5 ปีคุณมงคลในฐานะประธานวุฒิสภา จะรับเงินเดือนมีรายได้ทั้งหมด 7,190,000 บาท มีรองประธาน2 คน
รองประธานนี่รองประธานรอง
รองประธาน2 คน เงินเดือน2 คนเนี้ย
สองคนรวมแล้วสองคน รองประธาน
231,480 บาท
ครับ
2 คน เนี่ย ทั้งปีหนึ่งปีหนึ่งก็ตก2 ล้าน 7
5 ปีก็13 ล้าน
13 ล้าน 8
นี่ถ้าประธานวุฒิกับอีกสองรองประธานเนี่ยรวมแล้วคือ20 ล้านเนี่ย
รวม
20.9 ล้าน
20.9 ล้านพักไว้
20.9 ล้านนะ3คนนี้นะซึ่ง
คราวนี้
ทั้ง3คนพี่โออยู่
3 คน
ในหมายเรียกหมดไหม
หมายเรียกหมดครับ
<laughs> หมายเรียกหมดเลย
คราวนี้สวที่เหลือ197 คน
197แล้วนะโอ้นี่มาคำนวณ197นะ ต่อเดือน
ฟัง
22.3 ล้าน
เดือนหนึ่งที่ต้องจ่ายนะ 22.3 ล้านปีหนึ่งแหละพี่วี
ต่อปี 268.4 ล้าน
ถ้า5 ปีล่ะ
1,342 ล้าน
ยังไม่หนำ นี่ค่าใช้จ่ายสวนะสว1 คน
นี่
สามารถที่จะตั้งทีมงานที่เป็นผู้ช่วยนะครับที่ปรึกษาผู้ติดตามอีก8 คนครับ
พี่โอจำได้ไหมตอนที่มีคนให้ปากคำพยานเรื่องของฮั้วสวเนี่ยเขาบอกคนที่เป็นคน voter แบบอะไร
พลีชีพ
พลีชีพอ่ะคุณไม่ได้จริงนะแต่คุณจะได้ ตำแหน่งผู้ช่วยสว
คุณจะเป็นผู้ชำนาญการหรือผู้ช่วยดำเนินงานของสว
ผู้ช่วยสว แต่ว่าคุณได้ประมาณ 15,000 เนี่ย 15,000 เนี่ยคุณต้องโอนประมาณ 10,000 เนี่ยให้กลับมาที่พรรค
ให้กลับมาที่พรรค
คุณได้
รวมไว้ที่เดียว
คุณอาจจะได้ประมาณ 5,000 แต่ตอบแทนคุณที่เป็นนักบินไอ้พลีชีพ
พลีชีพ
ไปดูรายชื่อผู้ช่วยส่วนใหญ่มาจากไหนฮะ
บางคนที่เกี่ยวพันไอ้10 คนสุดท้ายนั่นคือ ทีมงานไปเป็นผู้ช่วยคุณรู้ไหม1 สวตั้งทีมงานได้8 คน
8 คนนะ
สว109 200เอา
100 200อ่ะ
200เท่ากับ 1,600 คน
1,600 คนนะ
พี่วี
คุณดู
คุณคูณดูนะ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัว1 คน
1 คน
มีเงินเดือน 24,000 บาท 24,000 ผู้ชำนาญการแต่งตั้งได้2 คน 30,000 บาท
ผู้ช่วยดำเนินงาน
ผู้ช่วยดำเนินงาน
เท่าไหร่
คนละ 15,000 เป็น
อ๋อนี่แยกมาแล้วนะ
75,000 5 คน
คือ6ไปไหมดิ7 คน8 คนดิ8 คน 75,000เหรอ
ใช่8 คน
8 สว 1 คนมีผู้ช่วยทุกตำแหน่ง3ตำแหน่งเนี่ยอีก8 คน
8 คน
8 คนมีต้นทุนต่อเดือนก็คือ 75,000
นี่ทั้งหมดต้นทุนต่อเดือนทั้งหมดเนี่ยเอา 20,000 บวก 30,000 24,000 แล้วบวก 75,000
ไม่บวก 15,000 เท่ากับ 75,000เอา5
ก็5 คนไง
คนอ๋อ
เดือนหนึ่งอ่ะ8 คนเนี่ยจะมีรายได้หรือที่เราต้องจ่ายเขา 129,000 บาท
อ๋อ
1 ปี ทั้งหมดต่อ1ต่อ8 คนเนี่ยนะนั่น 1.5 ล้าน
1.5 ล้านเหรอ
รวมทั้งหมด 1,600 คนเนี่ย จะตกประมาณ 7.7 ล้าน
อ๋อ7.7 ล้านเฉพาะในส่วนผู้ช่วยอีก
ใช่
อ๋อเมื่อกี้คิดเฉพาะสว
ใช่นี่ 7.7 ล้านต่อใน5 ปีและถ้าครบทั้ง200 คนล่ะพี่วี
โอ้โหนี่ 1,500 ล้านอ่ะ
1,500 ล้านเฉพาะผู้ช่วยทีมงานของสวนะ
เมื่อกี้สว197 คนนะ 1,300 ล้าน นี่ผู้ช่วย
1,300นี่ผู้ช่วยทีมงาน8
8คน
คนอ่ะ
อีก 1,500 ล้าน
ใช่
โอ้โห ต้นทุน
ต้นทุนของสวเนี่ยมันแสนแพงจากภาษีประชาชน และถ้าสวที่ได้มาในปัจจุบันน่ะ มันมีการฮั้วเพื่อเลือกกันไปทำหน้าที่ล่ะ บ้านเมืองจะเละเทะแค่ไหนล่ะครับ
คำถามคือถ้าเป็นแบบนั้นมันคุ้มไม่คุ้ม